สวัสดีค่ะทุกคน หวัดดีจากแคนาดานะคะ วันนี้วันที่ 31 วันสิ้นปี พรุ่งนี้ก็วันปีใหม่ ก็ถือโอกาสนี้นะคะ Happy New Year เลยนะคะ Happy New Year 2023 นะคะ เดี๋ยว พามาชมบรรยากาศนะคะ รอบๆในวันสิ้นปีแล้วก็พรุ่งนี้วันปีใหม่ คือ บรรยากาศ ตอนนี้นะคะ ที่ออกมาข้างนอกเนี่ยนะคะ ก็ วันนี้-7 องศานะคะ วันนี้สวยมากทุกคน คือบริเวณ รอบๆนะคะ เดี๋ยวพาไปดู คือทุกคนดูนะคะ ทุกที่เนี่ยคือก็จะเป็นแบบ นะคะ สีขาวไปหมดเลย นะคะ เพราะว่า ตั้งแต่ ธันวาเป็นต้นมาเนี่ยนะคะ ก็คือหิมะก็จะตกทุกวัน นะคะ คือความที่เขาตกทุกวันเนี่ยมันก็สะสมเยอะๆ เห็นไหมคะทุกคน เนี่ย สะสมแบบเป็นกองเลยนะคะ แล้วก็ รู้สึกเมื่อคืนเนี่ยมีหิมะตก แล้วก็รู้สึกจะเป็นลมมะ ที่พัดออกมาเนี่ยนะคะ มันก็จะมาติดที่ ต้นไม้เนี่ยนะคะ เนี่ยทำให้ นะคะ ต้นไม้แต่ละต้น มันก็เลยสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยนะคะต้นไม้ก็จะเป็น เหมือนมีน้ำแข็งเกาะอะค่ะ เหมือนมีหิมะ เกาะ นะคะ เนี่ยนะคะ พามาชม ข้างนอกนิดนึง เนี่ยทุกคนดู มันก็ไม่ได้หนาวมากนะคะ-7 องศาเนี่ย ทุกคนดูนะ ดูต้นไม้ต้นนี้ นะคะคอยมาดู ใกล้ๆ สวยมาก เนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ สวยมาก สวยมากๆ นะคะ บรรยากาศ รอบๆ อันนี้ ต้นนี้นะคะ นี่ สวยมาก เห็นไหมคะ ขาวไปทั้งเมือง เป็นเมืองที่หนาวมาก บรรยากาศหิมะตกมา ประมาณเอาเต็มที่ก็คือประมาณ1 เดือน 1 เดือน นู่นน่ะ กว่าจะละลายหมดก็ประมาณเดือน กุมภา มีนามั้ง ประมาณนั้นนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะ เดินมา อยู่แถวนี้ เนี่ย ดูต้นไม้ต้นนี้ เห็นไหมคะทุกคน เป็นน้ำแข็ง เป็นน้ำแข็งเลยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ดู บริเวณ รอบๆอันนี้แถวแถวหมู่บ้านเองนะคะ แถวหมู่บ้านที่อยู่เนี่ยแหละค่ะ หมู่บ้านนี้ คนที่จะมาอยู่หรือมาซื้อได้หรือมาเช่าอพาร์ตเมนต์ได้เนี่ย แต่ต้องมีอายุ 45 ขึ้นไป ถึงจะมาเช่าได้นะคะ โหสวย เห็นไหมฮะ มันก็คือหนาว แต่หนาวไม่มาก มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย มันก็จะเป็น ขาวไปทั่วแบบเนี้ยนะคะ อันนี้คือทางเดินระหว่างบ้านที่ไปทำงานที่ daycare นะคะ เนี่ย-7 องศา มันก็ไม่หนาวเท่าไหร่นะ พอได้อยู่ ไม่ได้หนาวมาก เนี่ยนะคะ ทางไป daycare ก็คือหยุดไป ตั้งแต่คริสต์มาส เนาะหยุดมาก็ จะ ประมาณ 7-8 วันละ10หยุด10 วัน นะคะ เนี่ยค่ะ ดูต้นไม้ ต้นไม้เห็นไหมทุกคน ต้นไม้ก็จะเป็นน้ำแข็ง มันก็สวยอีกแบบนึงเนาะ นะคะเดี๋ยวจะเข้าไป หิมะมันเยอะ นะคะ เข้ามาถ่ายให้ดูโอ๊ยตายละ โอ้ นะคะ เนี่ยค่ะ แถวบ้าน นะ
ส่วนบริเวณนี้นะคะ คือบริเวณหน้าบ้านค่ะ เนี่ยนะคะ ถ่ายให้ดูว่า มันสูงประมาณไหน นะคะ ก็ประมาณ เท่าหัวเข่าอะค่ะนะคะ นี่คือหน้าบ้านบริเวณหน้าบ้าน นี่คือปีนี้หิมะตกไม่เยอะนะคะ ไม่เหมือนฝั่ง มอนทรีออลหรือคิวเบกนะคะ อันนั้นฝั่งนั้นเขาเกิดพายุก่อนคริสต์มาสไม่กี่วันนะคะ เพราะว่าแถบนั้นติดกับ อเมริกา นี่คือที่บ้าน คืออุณหภูมิก็ไม่ได้ต่ำมาก ต่ำสุดอยู่ที่-29
อันนี้เดิน ไม่ทั่ว เดินไม่ทั่วเนาะก็ดูบรรยากาศแถวบ้านนี่แหละ นะคะ ไม่หนาวเท่าไหร่ พอได้อยู่ ทนได้ มันสวยจริงๆต้นไม้ มันต้องเก่ง คลิปสิ้นปี คลิปสิ้นปี ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่นะคะทุกคน พามาดู บรรยากาศ ในวัน สิ้นปี ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ นะคะ ความสวยงาม ความสวยงาม ในท่ามกลาง ความหนาวเย็น นะคะ ดูต้นไม้ ต้นไม้แต่ละต้นเห็นไหมคะ โอ้ งดงามจริงๆ ถ้าเป็น summer เขาก็จะเดิน ออกกำลังกายนอกบ้านกัน นะคะ อันนี้ คือ เป็นฤดู หนาว winter ก็คือไม่มีใครออกมาเลย เรา ออกมา ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดู แต่ละบ้าน เขาก็อยู่แต่ในบ้านเงียบกริบ แม้กระทั่งรถก็ไม่มีอยู่ข้างนอก น้อย ที่จะมีอยู่ข้างนอก นะคะ แล้วคนที่นี่ ปีใหม่ ไม่เฉลิมฉลองกันละค่ะ เขาจะเฉลิมฉลองกันในวันคริสต์มาส คือความแตกต่าง คริสต์มาสไทยกับที่นี่ คริสต์มาสของ ต่างประเทศหรือแถบยุโรป เขาไม่ออกไปปาร์ตี้ข้างนอกกันนะคะ เขาก็จะปาร์ตี้กันอยู่ในครอบครัว ทุกบ้านทุกครอบครัวเขาก็จะปาร์ตี้กันอยู่ในครอบครัว แต่คนไทย ไปปาร์ตี้ที่ผับที่บาร์ นี่แหละค่ะ ความแตกต่าง นะคะ เนี่ยล่ะ มาดูนะคะ ถ่ายให้ดู ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามารับชมและติดตาม ช่องเล็กๆของยุรี นะคะ มีอะไรก็จะมาอัปเดตให้ดู และให้ฟัง ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่เข้ามารับชมและติดตาม ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบายค่ะ